มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไอจีแทบแตกกดไลค์เกือบล้าน ว่าที่นายกพิธาถ่ายรูปคู่กับแอฟทักษอร เรียกได้ว่านอกจากจะได้รับคะแนนความนิยมจากประชาชน ทั้งรับคะแนนนิยมจากสาวๆ จนกลายเป็นสามีแห่งชาติไปแล้วนะคะสำหรับว่าที่นายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์ล่าสุดค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อินสตาแกรมของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล ถ่ายภาพกับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ นักแสดงชื่อดัง กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์อย่างมากนะคะ โดยทางทิมพิธาได้ถ่ายกับแอฟพร้อมทางลูกสาว น้องพิพิมลิ้มเจริญรัตน์ ด้านแอฟก็พาน้องปีใหม่เอวารินเตชะณรงค์ลูกสาวมาถ่ายด้วยค่ะ คนก็แห่แสดงความยินดีกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ทางพิธาได้เขียนข้อความดีใจที่ได้เจอคุณวันนี้ พร้อมกับแท็กแอฟทักษอรด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเคลิ้มสำหรับช่วงวันเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา แอฟทักษอรได้โพสต์ภาพตัวเองไปเลือกตั้ง เขียนข้อความว่า โหวตกันให้ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ เลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งโพสต์นี้ทิมพิธาได้เข้ามากดไลค์ด้วยค่ะ จนถูกแฟนๆแซวว่า ขนาดช่วงนี้ยุ่งมากก็ยังไม่พลาดที่จะเข้ามากดไลค์เรียกว่าชาวโซเชียลเข้ามาแสดงคอมเมนต์กันสนั่นนะคะ อาทิเช่นบอกว่า และนี่คือภาพถ่ายครอบครัวในอนาคต อีอี ทั้งสองดูเหมาะสมกันมากเลยค่ะ เชียร์นะคะ ถ้ามีโอกาสพัฒนา อนุญาตให้ลัดคิวค่ะ เห็นภาพนี้แล้วในส่วนของดิฉัน อกหักไม่กล้าบอกผัว ไอจีแทบแตกเลยค่ะ กดไลค์เกือบล้าน ว่าที่นายกพิธาถ่ายรูปคู่แอฟทักษอร ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ